อีกเรื่องหนึ่งก็เป็น case study เธอเป็นเด็กหนุ่มอายุสิบแปดปี
อ๋อ
แม่ก็พาเข้าวัดตอนเด็กๆมาบวชเป็นยุวธรรมทายาท
ครับ
แล้วก็พาเข้าวัดมั่งอะไรมั่งก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องรู้ราวอะไรเท่าไหร่ ต่อมาประสบอุบัติเหตุรถชน
อ๋อ
ตาย พอตายก็ คิดถึง แม่เพราะผูกพันมากคิดถึงครอบครัวทางบ้าน เนื้อตัวก็ โทรมเลยสะพรั่งไปด้วยเลือด ทางบ้านเขาเห็นนะ
อ๋อ
เออแปลกดีเหมือนกัน
อ๋อ
ทางบ้านก็เห็น แล้วก็พอครบเจ็ดวันก็ กลับมาอยู่ที่ตัวตายโดนรถชนตาย
ครับ
หรือรถชนกันตายนะ เจ้าหน้าที่ก็มา
อ๋อ
เจ้าหน้าที่จากยมโลก จะมาเพียงสองคน
ครับ
ไม่ได้เอาเอาตรวนหรือโซ่อะไรมาละ พอเห็นว่าเป็นเด็ก
ครับ
ก็จูงมือจับมือจูงกันไป
อ๋อ
แวบเดียวก็ไปผ่านประตูยมโลก
ครับ
ผ่านกำแพงเมืองจำได้ไหม
ได้ครับ
ก็เข้าไป อยู่หน้า ท้องพระโรง อยู่ปนกับ หมู่ สัตว์ทั้งหลาย
ครับ
มนุษย์ทั้งหลายที่ถูกพาตัวมา พอถึงคิวของตัวก็เข้าไป บรรยากาศนั้นก็ น่าสะพรึงกลัว ทึมๆสว่างด้วย แสงคบ มีทหาร เจ้าหน้าที่ ยืนถืออาวุธสองข้าง ข้างหน้าก็เป็นบัลลังก์ของพญายมราช
ครับ
ข้างหลังก็มีองครักษ์ ซ้ายขวาก็เป็นทีมงานของ สุวรรณเลขากับสุวรรณเลขา
ครับ
ควบคุมบัญชีบุญบัญชีบาป พอไปถึงสุวรรณเลขาเนี่ยเขาก็เปิดบัญชีก่อน อ้าว นี่มันกรรมในอดีต
อ๋อ
มีสองอย่าง
อ๋อ
กรรมสาบานอันหนึ่ง
สาบาน
วจีกรรมเนี่ย
โอ้
อย่างอย่างกรรมสาบานว่าอย่างนี้แต่หลวงพ่อจะไม่เจาะรายละเอียดนะ
ครับ
เอาไว้มี case study เกี่ยวเรื่องนี้มาเจาะรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
ครับ
สาบานว่าถ้า เออถ้าเป็นอย่างนี้ ก็ขอให้ ต้องหอต้องห่ออะไรอย่างเงี้ย อย่างนั้นน่ะ
ครับ
รู้เปล่าต้องหอต้องห่อ หืม ก็อย่างนั้นแหละ
ตายโหงครับ
อ่า
ตายโหง
อ่า ตายโหงตายห่ออะไรเงี้ย เอออย่างนั้นเลยนะ อันนั้นเราสาบานก็อย่างนั้นถ้าไม่ได้ นึกก็ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวฟ้องผจก.ตองอดอ ให้ผู้จัดการตัดเงินเดือนเลยเนี่ย นี่สาบานอย่างนี้ไงสาบาน เฮ้ยเราเห็นสาบานเยอะแยะนี่ กับ นี่ปาณาติบาต แต่ไม่ได้ฆ่ามนุษย์ฆ่าสัตว์
โอ้
ด้วยความสนุกเพลิดเพลิน กีฬามัน อะไรต่างๆด้วยความคะนอง
ครับ
เอกกรรมทั้งสองนี่แหละทำให้อายุสั้นมาหลายชาติ
โอ้
สุวรรณเลขาก็เปิดดู แล้วก็ สุวรรณเลขาเปิดบัญชีบุญดูสว่างพบว่า อย่าลืมว่าสุวรรณเลขาสุวรรณเลขากับพญายมราชนี่ เขามีเป็นเขตๆนะจำได้ไหม
ครับ
นะ เขตปกครองบนพื้นมนุษย์นะมีตั้งเยอะแยะ แต่เขตไหนมีคุม สมมติว่าเขตที่คุม ภาษา คนไทยก็จะเป็นภาษาไทย
อ๋ออ๋อ
จะได้หายสงสัยไง
ครับ
แต่คุมจีนภาษาจีน
จีอ๋อ
คุมอังกฤษกับภาษาอังกฤษก็จะมีเป็นเขตเขตอันนึกออกไหม
อ๋อ อ๋อ ครับ
ทั่วโลกไง
ครับผม
อ่า
ครับ
อย่างนี้ไง
อ๋อ
ไอ้หลวงพ่อเคยพูดแล้วเคยเล่ายัง
ยังไม่ถึงตรงนี้ครับยังไม่ถึงตรงนี้ครับ
อ๋อยังเหรออ่านนึกกันเลยเล่าไปแล้ว มันจะเป็นเขตเขตเขตคุมกัน เขตนี้คุมพื้นที่นี้
อ๋อครับ
มีชนกี่เผ่ามีกี่ภาษามีอะไรพอเปิดปั๊บมันก็จะเป็นภาษานั้น
โอ้ อ๋อ
แล้วก็ภาพปุ๊บขึ้นมาเลย
อ๋อ
อย่างนี้น่าลงไปดูไหม
น่าลงไปดูครับ
แต่ไม่น่า
มันน่าอยู่
ไม่น่าอยู่ ทบทวนกันซะก่อนเพื่อปรับความเข้าใจกัน
ครับ
แล้วเข้าใจตรงกันนะ โอ้บัญชีบุญเยอะนี่แต่ไม่ได้ทำเองนี่แม่ก็ทำให้แม่ก็ชวนทำแล้วโตก็ไม่ได้รู้เรื่องเลย
อ๋อ อ๋อ
โอ้อาสร้างพระธรรมกายประจำตัวบวชยุวธรรมทายาท
อ๋อ
สร้างเจดีย์กฐินผ้าป่า ไล่เรื่อยมาล่าสุดกฐินพระราชอีก
โอ้
อ่านี่อ้าวมีมา แม่ทำ อ่า เจ้ากลับไปคราวนี้นะ ต้องตั้งใจทำความดีนะไอ้สิ่งที่ไม่ดีเจ้าอย่าไปทำอ้าวเอาไปส่งที่เมืองมนุษย์นั่นแหละ
อ๋อ
ก็เอาขึ้นมาส่ง ก็กลับไปที่บ้าน เพราะว่า ตอนเข้าวัดมันเด็กๆมันคอยจะรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่หรอก พ่อแม่ก็ทำให้ อันที่สองก็คือผูกพันกับแม่
อ๋อครับ
แม่ก็ผูกพันกับลูก
ครับ
ผูกพันกับแม่มากคิดถึงแม่ เออแปลกตรงนี้มีข้อสังเกตอยู่อันคือ ตอนตายเนี่ยเลือดโทรมกายเนี่ย
ครับ
ไอ้ตอนไปที่บ้านก็ยังเลือด มีอย่างนั้นอยู่
อ๋อครับ
เอาไปส่งแล้วยังมีอยู่เลย
อ๋อ
ทางบ้านเขาเห็นเลยนะ
อ๋อ
ว่าเลือดโทรมมายืนอยู่คุยกัน
อ๋อ
เออทางบ้านเขาเห็นด้วย แล้วก็ แม่ก็ทำบุญให้
ครับ
ไอ้เลือดโทรมนี่ก็ค่อยๆหายหายมันไม่หายแวบไปทีเดียวแล้ว
อ๋อ
พึบเลยนะ
ครับ
ค่อยๆหาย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 แล้วก็เป็นปกติธรรมดา
ครับ
แต่ก็ ผูกพันกับแม่มาก แม่ก็ผูกพันยังเลย
ครับ
ไอ้ผูกพันนี่แหละ มันจึงพันผูกไม่ไปไหนมันอยู่แถวนั้นแหละ
อ๋อ
นี่อยู่แถวนั้น ก็ต้องฝันในฝันไปต่อ
ครับ
หนูเอ้ย ให้ตัดใจแม้
อะไรใจ
อะไรใจแทบขาด
ใจแทบขาด
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูหนูนึกถึงบุญไว้นะที่แม่เขาทำให้เนี่ยตัดใจซะ
ครับ
ตัดใจซะเถอะ คิดถึงไปก็วนอยู่อยู่นี่แหละ
อ๋อ
ไม่ต้องไปไหนหรอก
ครับ
แล้วก็พูดกันก็ไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
พูดกับแม่แม่ก็ไม่รู้เรื่องแม่พูดมาเรารู้เรื่องแต่ว่าโต้ตอบสื่อสารก็ไม่ได้
ครับ
ก็นึกถึงบุญแต่ก็ มันยังไม่ค่อยจะเป็นเลย
ครับ
ต้องค่อยๆตะล่อมใจมันยังหมองหมองอยู่เนี่ย
อ๋อ
ใจยังหมองเพราะความผูกพัน
ครับ
ผูกพันนี่หมองนะ
โอ้
จะต้องต้องค่อยๆ รัตนาพระธรรมกายเนี่ย ต้องค่อยๆกลั่น
โอ้
จนกระทั่งใส ใสแล้วก็นี้ อ่ะคุยกันรู้เรื่องแล้ว
อ๋อ
เริ่มเข้าใจเรื่องบุญ
อ๋อ
เนี่ยมันละเอียดหน่อยตั้งช่วงนี้ รู้สึกจะเป็นเคสที่แปลกดี
ครับ
ก็ค่อยๆนึกถึงบุญกายก็ค่อยๆสว่างขึ้นสว่างขึ้นสว่างขึ้น กำลังบุญที่แม่อุทิศให้ก็ ไป อยู่ชั้นจตุมหาราช
โอ้
เป็นสหายแห่งคนทัน
อ๋อ
คนทันเบิดเบิดพวก
ครับ
เบิดเบิดไป ไปลำเถิดเทิงกองยาวแถวๆนั้น เพื่อว่า
เบิดเบิด
อ่าโหเบิดเบิด ขึ้นไป เป็นนักฟ้อนเลยแถวนั้น แต่ก็บอกว่า ให้เจริญภาวนา จำได้ไหมตอนเป็นยุวธรรมทายาทอะไรต่างๆ ก็จำได้
อ๋อ
แล้วเข้าวัดมาจำได้ไหม นั่งมั่งไม่นั่งมั่งอะไร
ครับ
จำได้อ่า
ครับ
เพราะนั้นเอาจริงซะนะ
ครับ
เอาจริงซะ
อ๋อ
ถ้าจริงแล้วในใจจะได้ใสๆ พอแม่ทำบุญใหญ่อุทิศส่วนกุศลมาตอนนี้ มันจะได้เต็มที่
ครับ
จะได้ไม่ต้องมามัว ลำเถิดเทิงอะไร เบิดเบิดอย่างนี้ จะได้ไปอยู่ในภพภูมิที่มันปราณีตกว่านี้ อ่าตอนนี้ก็คุยกันพอรู้เรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่อง ยิงนกตกปลาอะไรที่เป็นเกมกีฬาเนี่ย ระวังนะ ระวังให้ดีๆสิ่งที่เราทำด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเนี่ยมันมีผล มันมีผลทั้งสิ้น และอย่าลืมหมองกับใสเนี่ยสำคัญ จำอะไรไม่ได้จำหมองกับใสเนี่ยเอาไว้ให้ดีแล้วหมองอย่าไปทำล่ะ อย่าไปทดลองดูก่อนเรารู้ว่าหมองกับใสแต่เราลองทำหมองหมองก่อน อืมไปอยู่ตรงนั้นแล้วมันมาอีกเป็นชุดเลยนะ มันมาแล้วก็เนี่ยหืดขึ้นคอเลยนะ เพราะนั้นเนี่ยหมองยาว นะลูกนะใสอย่างเดียวเท่านั้นแหละ
ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย